สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ เรามาทำการฉีด ล้างต้นลำไยรอบที่สอง หรือเตรียมเตรียมพร้อมให้ยอดที่สองแตกลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ วันนี้เรามาทำการฉีดล้างต้น เตรียมตัวยอดสองนะครับ เพราะยอดแรกเราทำการล้างต้น แล้วก็บำรุงเรียบร้อยไปแล้วนะครับนะฮะ วันนี้เรามาล้างต้นด้วย กำมะถันเนื้อทองนะครับ คือคอนเซปต์นี้ผมต้องการให้ เนี่ยครับ ตัวเนื้อกำมะถันมาเคลือบใบฮะนะฮะ เพื่อที่ป้องกันการเกิดไอ ที่เรียกว่าพุ่มแจ้หรือว่า โรคช่อไม้กวาดนะครับ ที่มันจะมารบกวนเราตอนที่มันจะแตกยอดอ่อนนะครับ นะฮะเคลือบไว้ เคลือบยอด เนี่ยเพราะว่ามันเตรียมตัวจะแตกยอดที่สองแล้วนะครับเราต้องมาป้องกันกันก่อน เนี่ยครับ ใบแรกครับ ใบแรกที่เราทำมาครับ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังดีเลยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันในร่ม สวยงามครับ นะฮะ เนี่ยครับ ตัวปั่นน้ำยา บางครั้งมันก็จะไปนอนข้างๆก้นนะครับนี่สู้นี้เราไม่ได้ครับตัวปั่นของเรา ออกกำลังกายไปในตัวครับ คืออะไรครับนี่ครับ จอบครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือมันเป็นกำมะถันกำมะถันเนื้อทองครับมันจะนอนก้นมาก เราต้องคอยขยัน ขยันเขาเรียกว่าโศกครับโศก โศกหรือโยกคนอะไรประมาณเนี้ยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะฮะพี่น้อง คือ เอาจริงๆนะครับคือว่าตั้งแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตมานะครับ แปลงเนี้ย ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินสักเม็ดเลยนะฮะเชื่อไหมฮะ แต่ยอดเขาก็มาดีเพราะว่า ปีนี้ เป็นเป็นช่วงจังหวะที่มันดีคือว่าฝนมัน ตกมาให้อยู่เรื่อยๆคือมันก็มีไนโตรเจนมาทาง อากาศทางน้ำฝนนะครับผมก็เลยประหยัดปุ๋ยไปนิดนึง เนื่องด้วยเศรษฐกิจก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ ปุ๋ยก็แพงด้วยครับ ทีแรกผมก็เตรียมไว้แล้วล่ะปุ๋ยแต่ว่าผมรอดูแล้ว ไนโตรเจนเขามาดีมากับน้ำฝนนะฮะ มันก็เลยแตกยอดออกมาดีนะฮะนะฮะ ยอดแรกมา พร้อมสับครบครัน รอยอดสองกำลังจะแตกครับ นะฮะเห็นไหมฮะ ถ้ายอดแรกมาดียอดสอง ไม่มีปัญหาครับยังไงก็ต้องออกมาพร้อมกันแน่ๆนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ